อย่าทำอะไรเด็กๆนะหยุดเดี๋ยวนี้ไปเด็กๆเดี๋ยวนี้
เฮ้ยตายเนี่ยนี่เฮ้ยลุยเว้ยเดี๋ยวไปจอดรถไปจอดเดี๋ยวรถไปจอดรถไปจอดรถไปจอดเขา
นี่ เฮ้ย
โอ้ยกิดพอแล้ว เฮ้ย ไม่ต้องทำขนาดนี้
เฮ้ย
ไปทำเขาทำไมเขานอนมาน้อย
เรามาดูแลเด็กๆมาช่วยเด็ก
ไหน
มานี่
เป็นไงเด็กๆเป็นไงบ้างโอเคเปล่า
โอเคค่ะ
คุณผู้ชมอย่าตกใจนะครับนี่เราอยู่ในบรรยากาศการถ่ายทำละครเรื่องมือปราบพ่อลูกอ่อนนะครับวันนี้เราจะมาเปิดกล้องวิก3
ครับผม
นะครับแล้วก็อากาศวันนี้เป็นไงฮะร้อนไหม
ร้อน
ถือร่มนี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ใช่
ไปคุยข้างในดีกว่า
ครับ
ไปครับนี่แกเป็นฮีโร่เป็นไอดอลของตำรวจไม่รู้ต่อกี่รุ่นแล้วเป็นแบบแผนของสายลับประเทศไทยเลยนะเว้ย
ว่ามาเลยดีกว่าว่าแกจะให้ฉันทำอะไรต่อไป
คือตรงนี้นี่คือว่าให้คิด
คนเดียวก็แย่อยู่แล้วนี่ทั้ง3คนนี่หนักเข้าไปอีก พอได้แล้วยังไงฉันก็ไม่เอามานี่ไม่ไหว
พฤติกรรมของเด็กๆที่นายจะต้องเปลี่ยนเด็กๆทุกคนจะต้องมีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบไม่มีปัญหาที่โรงเรียน
นี่แสดงว่าหนูๆทั้งหลายเนี่ยต้องมีนิสัยดีแบบว่าขั้นเทพใช่ไหมเนี่ย
ซอฟๆเบาๆใช่
โทษทีนะหวาดเสียวไปนิดนึง
กีตาร์ราชินีนักบูมาแล้วจ้า
ตอนนี้นะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมกำลังอยู่กับพวกเรานะครับทีมละคร Mueprab PorlukOn ก่อนอื่นเลยดีกว่าถามกันก่อนเลยว่ามือปราบพ่อลูกอ่อนเนี่ยตอนเขาติดต่อเข้ามาเขาบอกว่าเป็นละครแนวไหน
เขาบอกว่าเป็นละครครอบครัวเล่นกับเด็กน่ารักเบาๆ comedy เบาๆ
comedy เบาเป็นแฟนตาซีมีสีสันสวยงามแค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
ออกมาเดี๋ยวพี่หนุ่มออกมาแล้วจะดูน่ารัก
น่ารักมากน่ารักมากนะครับ
ดิฉันอยากได้ดอกไม้ไปเยี่ยมคนป่วยที่กำลังใกล้ตายนะคะ
ใกล้ตาย
จะมาสั่งกุหลาบแดง999 ดอกค่ะ
999 ดอก
พี่ผมจะไปง้อแฟน
ง้อแฟน
ขอชอบแบบแจมๆอ่ะ
แจม
แนวแนว
แนวแนว
โดนโดน
โดนโดนด้วย
ถูกๆอ่ะมีไหมครับพี่
โดนแน่ นี่ครับสำหรับคนป่วยใกล้ตาย นี่ โดนไหม ได้เขาบอกว่าไง
ดาด้า
ละครอบอุ่นซอฟต์ๆไม่มีอะไรมาก
เอ้ย โอ้ย
ซับซ้อนมีอะไรมากใช่ คนแรกก่อนเลยดีกว่า
ใคร
นะครับกีกี้ก่อนดีกว่าเอา
ครับผม
vicky ก่อนดีกว่าว่าเรื่องนี้รับบทเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
character เป็นยังไง
รับบทเป็นพิมดาค่ะ เป็นนักพิมพ์ของเด็กๆ
ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่เจ้าระเบียบ จุกจิกขี้บ่น แล้วก็เป็นคนที่
โอ้ ยังไงฮะ
เลี้ยงเด็กแบบอยู่ในกรอบ ก็คือค่อนข้างคือดุกับเขาตลอดเวลา
จีจ้าก็มีปัญหา มีปัญหา มีปัญหา มีปัญหา
จีจ้า
โจ๊กก็มีปัญหา มีปัญหา มีปัญหา
รีบแจ้งมันเดี๋ยวนี้เลยนะ
โจ๊กก็มีปัญหา อยากรู้นี่นะ
หยุด ฉันไม่อนุญาตให้โจ๊กชกมวย
โอ้
โอ้โห
ยไงใจดีมากเลย
เนี่ย
อันนี้คือถามนี่ตัวละครนะฮะตัวจริงตัวจริงตัวจริงรักเด็กไหม
ใช่ ตัวละคร ตัวจริงชอบเด็กค่ะ
ตอนนี้กี้อยากจะมีลูกไหม
ยังอ่ะ ตอบเร็วไหมวะ
ไม่ นี่เดี๋ยวมาถึงพี่หนุ่มต่อดีกว่า
ครับผม
เป็นไงครับ character ในเรื่อง
character ในเรื่องครับ fantasy comedy คือผมต้องรับบทเป็นตำรวจสายสืบครับ
โอ้โหเคย
ซึ่งต้อง
ก่อนหน้านี้เคยเป็นไหมตำรวจเคยเป็นมาก่อนไหมเคยเล่นละคร
เคยเล่นแต่ไม่เคยเล่นเป็นตำรวจแบบเซอร์ที่แบบว่าเราค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบภารกิจที่ยุ่งยากกับเด็กอ่ะ ซึ่งมันขัดแย้งกับตัวผม
คือตัวจริงนี่เกลียดเด็ก
จริงๆนี่รักเด็ก รักเด็ก รักเด็กครับจริง
จ้าหิวนม
ไม่มีนมไม่กินกินข้าวได้ไหม
งั้นจีจ้าหิวข้าว
แก
อะไรนะ
ไปหาข้าวให้เด็กกิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เดี๋ยวฉันหาไฟก่อน
กู้ไปกู้ไปแกไปหาเว้ยฉันน่าจะกู้ไปเว้ย
ไม่ฉันไม่กู้ฉันจะกู้ไฟ
จีจ้าหิวข้าว
โอ้คุณเชื่อหรือยัง
โอ้สุดยอดเลยพี่หนุ่ม
เชื่อในความสามารถของผมหรือยัง
โอ้นี่เดี๋ยวมีอีกคนนึงที่เราจะเห็นว่าลุคเขาเปลี่ยนมากๆเลย
ใคร ใคร
พี่อู๋
ปกติพี่อู๋เนี่ยจะต้องเล่นบทที่แบบว่าเป็น action ถูกว่า
เออ
action เท่ๆใช่
ครับ แล้วเขาทำไมรับเรื่องนี้
อะ
ทำไมเขารับเรื่องนี้
แนว fantasy comedy
แฟนตาซี comedy คือผมเองเนี่ยดูละครพี่อู๋เป็นแฟนละครพี่อู๋มาไม่เคยเห็นเขาเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็ไม่อยากเห็นเขาเป็นอย่างนี้แล้ว
ใช่ แล้วนิ่งมากเล่นนิ่งมาก
เพราะว่า มันเป็น reference ไปแล้วไงถ้าเขามาเล่นซ้ำอีกนี่ไม่ได้แล้วต้องเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้น
ครับ ใช่ต้องเป็นเขาคนเดียวเท่านั้น
ไปดูพี่โอกันค่ะ
โอ้โห เป็นไง
ฮะ
ฮาตึมฮามากนี่ใน part ของผู้ใหญ่นะฮะยังมีของเด็กๆอีก
เอาคนโตนี่เหรอ
คนโตนี่คนโต
ดาด้า
เป็นไงละคร
นี่เล่นสมเด็จพระนเรศวรมณีจารย์ตั้งแต่9 ขวบเลย
สุดยอดนะนี่เล่นละครตั้งแต่เด็ก
ดาด้ารับบทเป็นใครครับในเรื่องนี้
ก็รับบทเป็นแจ๊สค่ะเป็นพี่โตสุดเป็นพี่ของสองคนนี้
พี่คนโตเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็มีนิสัยเก็บกดอะค่ะชอบอยู่ในห้องคนเดียวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เรื่องจริงหรือว่าในละครครับ
ในละคร
ในละครในละครเก็บกดชอบเก็บตัวอยู่ในห้องแล้วอะไรต่อครับ
แต่ว่าชอบการเต้นค่ะชอบการแสดง สิ่งที่ยากที่สุดในเรื่องของหนูก็คือการเต้นนี่แหละค่ะ
ถ้างั้นพวกเราจะดูดาด้าเต้นครับ เฮ้ยนี่เราจะดูดาด้าเต้นครับ
ดูดาเต้นไง
พี่บอกให้หนูเต้นไง
ชาเลตอะขี้มูกติดจมูก พูดเล่นพูดเล่นมาทางนี้นี่เป็นไงฮะเรื่องนี้รับบทเป็น
รับบทเป็นโจ๊กครับ
คนกลาง
คือโจ๊กเนี่ยจะชอบชกมวยมากครับ
ชอบชกมวยด้วย
เอาละ
โอ้โห
น้ำพิมจะไม่ชอบให้โจ๊กชกมวยครับก็เพราะว่า กลัวโจ๊กนะครับจะชอบความรุนแรงครับ
อ๋อ
แล้วในเรื่องเนี่ยคือผมจะต้องมีแมตช์ครับที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองครับและฉากนะครับฉากที่ยากที่สุด
พี่โจ๊กต้องชกกับหมียักษ์เหรอ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้ได้น่าจะตายบนสังเวียนครับ
แรงครับ
แต่เขาสู้เต็มที่
สำหรับใน part ของเด็กๆตอนนี้คงหมดแล้วนะฮะก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมไปพักเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมตอนคุณผู้ชมฮะไปพักได้แล้วฮะไม่มีใครแนะนำใครอ่ะ แนะนำตัวนิดนึงว่า
รับบทเป็นน้องสาว
อ๋อเหรอ คนเล็กเลย
เป็นจีจ้า
เล่นจีจ้าเป็นเด็กเรียบร้อยมาก
ใช่ใช่
character เป็นยังไง
เรียบร้อย
ก็จะแบบ
เรียบร้อย
เรียบร้อยอยู่ก็อยู่นิดนึงแล้วก็จะชอบพี่หนุ่ม
อยู่นิด
จะตามพี่หนุ่ม
ชอบอะไรเป็นพิเศษไหมจีจ้าชอบอะไร
คือชอบอะไรเป็นพิเศษชอบบู
ชอบบูอ๋อจีจ้านี่ชอบบู
ชอบบู
ถึงว่าเขาถึงว่ามีฉายาเขาในเรื่องว่าจีจ้า
ราชินีนักบู จีจ้าราชินีนักบูมาแล้ว จ้า
โอ้ยน่ารักนะ
เป็นไงฮะ
โอ้โหเล่นซะโอ้โหเละหมดเลย
ผมว่าคราวนี้ครบกันหมดทุกคนแล้วฮะคุณหยวน
แล้ว
ครับผม
นะครับนี่เป็นคร่าวๆรู้จักกัน character คร่าวๆ
ครับผม
แต่ในช่วงหน้ารับรองว่าแซ่บและคันกว่านี้แน่นอน
ครับผม
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่
เอากราบกราบกราบ
ไปอาบน้ำในคลองตาก็ต้องแลมองพระในคลองมีหอยปูปลา
อ้าวลิงก็จับมือเสือ
เสือก็จับมือลิง จับกันก็ไม่เหมือนมือเสือก็จับมือลิง